ขอเก็บภาพเอาไว้ในความทรงจำอีกหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือ Boswellia อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นลูกผสม มีความหอมละมุนมากตัวนี้นะครับ ลุงชอบกลิ่นของตัวนี้มาก เพราะว่าทำชาแล้วละมุนนะฮะทำชาแล้วละมุนละไมจริง ตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่าง Boswellia dioscoridis กับ Boswellia sacra นะครับ ซึ่งเป็นลูกผสมที่เจ๋งมาก คือตัวเด็ดๆ และตัวท็อปเอามาเจอกัน ซึ่ง Boswellia dioscoridis เนี่ย เป็นกำยานที่ถูกตั้งชื่อมา ในชื่อของนักพฤกษศาสตร์และนัก เขาเรียกว่านักปรุงยาในสมัยโบราณ ชื่อนามสกุลเขาคือไดโอนามสกุลเขาคือไดโอสโคไลดิสเขาก็เลยตั้งชื่อให้เป็นเกียรติ แก่สมุนไพรแก่ตัวของไดโอสโคไลดิสเองนะครับ ชื่อว่า Boswellia dioscoridis จนกลายมาเป็นลูกผสมกับ Boswellia sacra นะครับ หรือ เป็นกำยานที่เป็นไม้ยางหอมนั่นเองนะ ตัวนี้นะ เด็ดมาก